ศาลาครับ <laughs> ตอนนี้หมดงบไป 100 บาทแล้ว ซื้อตะปู 2 กิโล ประมาณนี้ ให้นั่งชิวๆ ตรงนั้นอีกหนึ่งหลัง หนึ่งหลัง นี่ครับ โอเค